สภาท่านประธาน
ครับ
รัฐสภาที่เคารพครับ กับผมขออภัยที่ไม่ค่อยได้ยินครับ ท่านประธานครับกับผมนายแพทย์ประสงค์บูรณ์พงศ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อ ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพ จากข้อสรุปของท่านกรรมาธิการ นั้น ก็ปรากฏกับผมได้ฟังแล้วก็ ยังแยกไม่ถูกว่าเป็นประชาธิปไตย หรือแบบอำนาจนิยมนะครับท่านนะครับ เพราะมันไม่ยากเลยในเรื่องของประชาธิปไตยกับเผด็จการนั้นน่ะ ง่ายนิดเดียวฮะ มันไม่ต่างกันเท่าไหร่หรือต่างกันมาก ประชาธิปไตยก็เหมือนน้ำจะเป็นน้ำเกลือน้ำเข้มน้ำคมก็น้ำแต่เผด็จการน้ำมัน อะไรก็น้ำมันขี้โลก็น้ำมัน มันไม่เหมือนกันครับ แต่นี้กับผมได้ฟังมาเนี่ย ก็ปรากฏว่าสิ่งทั้งหลายนี่ตามแนวความคิดของกระผมและประชาชนทั่วไปเนี่ย เรา ยังไม่ถึงประชาธิปไตยที่แท้จริงเท่าไหร่ ผมจะกราบเรียนท่านประธานว่า ในเรื่องของ ประชาธิปไตยนั้นครับ การเข้ามาเป็นส่วนร่วมประชาชนนั้นมีส่วนสำคัญที่สุด การแสดงออกประชาชนเป็นส่วนสำคัญเพราะนั้นเรื่องของม็อบเรื่องการแสดงออกทั้งหลายเนี่ยเราน่าจะให้ความสนับสนุนหรือป้องป้องกันไม่ให้เรื่องร้ายเกิดขึ้นเพราะเข้ามาอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมเข้ามาอย่างถูกต้องเพราะเป็นการแสดงออก ในการแสดงออกเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นสถาบันทางการศึกษานักเรียนนักศึกษาสถาบันประชาชนเข้ามาหรือแม้กระทั่งสถาบันทางสงฆ์ก็ออกมา สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเรื่องซึ่งฝากท่านกรรมาธิการด้วยว่าเป็นเรื่องที่ต้องต้องนำมาคิดเพราะเป็นเรื่องเราต้องให้การสนับสนุนครับ ประชาธิปไตยที่แท้จริง แค่รัฐธรรมนูญเขียนขึ้นมาอย่างเนี้ยหลายอย่างต้องแก้ไขครับ พูดถึงสถาบัน การศึกษา ความไม่เท่าเทียมกันทั้งหลายก็แสดงออกให้เห็นเราขอฟังครับขอฟังบ้าง ท่านอาจารย์ประเวศวัดศรีท่านก็บอกว่า เยาวชนสมัยใหม่เนี่ย อนาคตเขายาวแต่ว่าประสบการณ์เขาสั้น เช่นเดียวพวกเราทั้งหลายประสบการณ์ยาวแต่อนาคตสั้น เราฟังอย่างนี้เราคงจะมีประโยชน์ในการที่จะให้การสนับสนุนแก่เขาสถาบันการศาสนาเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากครับท่านประธานที่เคารพ ศาสนาของเราเนี่ยกับประชาธิปไตยมันควรจะคู่กันไป ในสมัยหนึ่งราชาธิปไตยสมัยรัชกาลที่ห้า ศาสนาเราก็เป็นแบบราชาธิปไตยทุกอย่างมารวมศูนย์หมดครับ มารวมศูนย์หมดนะครับ ก็แยกไปเป็นปกครองแบบเหมือนปกครองของเราเลยแต่เมื่อเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนการปกครองมาสถาบันศาสนาได้เปลี่ยนไปครับ เรามีแยกเหมือนกับประชาธิปไตยครับมีนิติบัญญัติตุลาการบริหาร นะครับแยกไปเลยนิติบัญญัติก็เรียกว่า สภาสงฆ์สังฆสภา บริหารก็เป็นสภาเป็นเป็นคณะสังฆมนตรี ตุลาการ ก็เป็นทางตุลาการนะครับ ซึ่ง ทั้งทั้งเนี่ยก็คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วแต่ว่าบ้านเรากลับกลับกลายเป็น ในรัชกาลที่ห้านั้นพรบสงฆ์สองหนึ่งสอง แต่พอหลังจากการเปลี่ยนแปลงมาถึงสมัยท่านจมนสฤษดิ์ก็เปลี่ยนไปหมดถึงมาสมัยนี้ก็กลับไปสู่สองหนึ่งสองอีกแล้วนะครับ คือไปเหมือนเดิมเพราะนั้นจึงมีความไม่เท่าเทียมกันในเรื่องของศาสนาเรื่องของสังคมประชาธิปไตยก็ผมยังกล่าวฝากในสังคมประชาธิปไตยว่าความเสมอภาคทุกอย่างต้องมีไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชน ภาคศาสนาสถาบันศึกษาสถาบันทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านเมืองเราเนี่ยต้องเป็นสิ่งที่เสมอภาคทั้งสิ้น ท่านประธานที่เคารพ ผมมีฝากมาครับ ศาสนาเราเขาก็อ้างว่าขณะนี้พระท่านก็อ้างว่าท่านเอ๊ะบ้านเมืองเราเสมอภาคแล้วเป็นประชาธิปไตยแล้วทำไมท่านไม่เสมอภาคบ้าง มีร้องเรียนมาครับว่าโควิดได้เกิดขึ้นแล้วพระ ท่านก็รับศีลรับ รับทำบุญทำอะไรไม่ปิดวัดหมดนะครับนอกจากงานศพบ้านผมก็ได้ศพละร้อยสองร้อยเงี้ยฮะ เมื่อปิดหมดไม่มีงานไม่มีอะไรพระก็ไม่มีอะไรรับ ท่านท่านประธานทราบไหม วัดเนี่ยเดือนค่าไฟเท่าไหร่ค่าน้ำเท่าไหร่ห้าพัน เราไม่ได้รับความเสมอภาคในเรื่องนี้นะครับ ผมฝากท่านประธานครับไปยังรัฐบาลว่าให้ความเสมอภาคในหลักประชาธิปไตยบ้าง เรากู้เงินมาสี่แสนล้านแบ่งให้ท่านบ้างครับ เพื่อท่านจะได้ไม่เดือดร้อนนะครับก็กราบเรียนท่านประธานที่เคารพอย่างนี้นะครับว่าความเสมอภาคสำคัญและสิ่งสำคัญที่สุดที่จะฝากก็คือว่าถ้าจะเป็นประชาธิปไตยกัน มันต้องเป็นของเราครับอำนาจครับ เป็นของประชาชน เป็นของเราเอง เลยเลือกตั้งขึ้นมาตัวแทนประชาชนขณะนี้นะครับก็อ้างว่าเราเป็นประชาธิปไตย พวกกับผม หนึ่งแสน สามหมื่นหกพันคนเลือกผู้แทนในคนเนี้ย แต่ปรากฏว่า ถ้าหัวหน้าคสช.เลือกสมาชิกได้สองร้อยห้าสิบคนเท่ากับสส เท่ากับสามสิบเจ็ดล้านคนครับ ไอ้เรื่องนี้น่าน่าเกลียดมากครับ เราไม่อ้างประชาธิปไตยครับเพราะฉะนั้นฝากท่านประธานท่านกรรมาธิการด้วยว่าท่านจะแก้ไขในเรื่องนี้แก้ไขให้เป็นประชาธิปไตยจริงๆสักที เป็นประชาธิปไตยที่มีองค์พระมหากษัตริย์เป็นประมุขครับ ไม่ใช่ประชาธิปไตยเพียวๆทั้งหลายเพราะเราเคารพท่านเราให้ท่านเป็นประมุข เราต้องการประชาธิปไตยที่แท้จริงเพื่อบ้านเมืองของเราครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ